สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่างแดงเมืองฉอดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับอาอาการน้ำมันบางนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ รถคันนี้เป็นรถที่ modify แล้วนะครับ จริงๆแล้วน้ำมันมันต้องเปลี่ยนเป็นหกรู J นะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีแต่ว่า ผมใส่ หัวฉีดหกรู E นะฮะซึ่งเป็นหัวฉีดเดิมนะฮะ แล้วเพื่อนๆมาสังเกตดูว่าอาการน้ำมันบางมันเป็นยังไงครับเพื่อนๆ ก็คือ อันดับแรกก็ เช็คแบบ บ้านๆเลยนะครับ ท่อนี้นะฮะ อันนี้ก่อนหน้านั้นฮะ ก่อนหน้านั้นผมอลองใส่หัวฉีดอ่า อ่า แปด เอ็กซ์ ไอ นะฮะ มัน หนึ่งร้อยสามสิบซีซีฮะ ท่อตรงนี้นะครับเพื่อนๆ มันจะดำเลยนะครับ นี่ฮะ บ่งบอกถึงอาการน้ำมันหนานะฮะ อันนี้เช็คแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะฮะ แล้วดูผมเอามือลูบนะฮะ น้ำมันมันบางนะครับ คือมันจะไม่มีอ่า เขม่าแบบดำๆแบบนี้นะฮะ อันนี้คือบ่งบอกถึงน้ำมันหนานะฮะ แต่เราจะเราเราจะรู้ได้ไงว่าน้ำมันหนาก็เอามือ อ่าฟังเสียงรถแล้วก็มาดูที่ท่อเอามือแตะ ถ้าน้ำมันหนามากนะฮะ รถมัน มันจะมีคราบแบบนี้เลยคราบเขม่า คล้ายๆว่าเหมือนน้ำมันน้ำมันมันเฟ้อนะฮะ การเผาไหม้มันไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ ถ้าหนามากก็บางครั้งก็สตาร์ทเครื่องสักพักเครื่องก็ดับเลยครับ หรือไม่เวลา อ่าบิดคันเร่งมันก็จะออกวูบๆนะฮะน้ำมันหนา น้ำมันหนาคือการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์นะเพื่อนๆอ่าอย่างนี้น้ำมันบางนะฮะนี่ฮะไม่มีคราบเขม่าติดก่อนหน้านั้นนะที่ก่อนที่ผมจะเอาทิชชู่นี้เช็ดนะ เอามือแตะเข้าไปนี่โอ้คราบเขม่า ดำแบบนี้นะฮะติดมือเลยนะฮะ อ่านี่เช็คแบบบ้านๆฮะเดี๋ยวเพื่อนๆมาฟังเสียงดูนะฮะ ผมสตาร์ทรถเลยนะฮะ เพื่อนๆสังเกตเสียงดูนะครับ เสียงมันจะออกแบบแต๊ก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 เหมือนบางครับ เสียงมันจะออกแบบไม่ไม่ไม่แบบไม่ทุ้มๆฮะ อ่ามันจะออกแบบแต๊ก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 ออกแบบแห้งๆนะครับเพื่อนๆอันนี้บ่งบอกถึงน้ำมันบางนะครับ ก็เป็นรถหัวฉีดก็ต้องเพิ่มหัวฉีดขึ้นไปนะฮะ อ่าหัวฉีด อันนี้หกรู E นะฮะก็จะเพิ่มเป็นหกรู J นะฮะ ก่อนหน้านั้นผมลองใส่ แปด เอ็กซ์ ไอ หนึ่งร้อยสามสิบซีซีถ้าจำไม่ผิดมันหนาไปนะครับ พอมาใส่หกรู E ก็บางไปอีกครับ ต้องเพิ่มเป็นหกรู J นะครับ ก็ฝากเป็นทริคเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามช่องช่างแดงเมืองฉอดด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับผม